สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้ Wi-Fi นะครับผม 5G ซึ่งตอนนี้ของผมก็เป็น 2.4G อยู่นะครับคือ 5G ก็คือไวกว่า 2.4 อยู่แล้วอะนะครับก็ก่อนที่ไปรับชมกันนะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับผมเอานะครับผมเริ่มจากให้เราไปตรวจสอบดูนะครับว่าโทรศัพท์ของเรารองรับWi-Fi 5G หรือเปล่านะครับไปดูกันยังไงนะครับผมให้เข้าไปที่การตั้งค่านะครับแล้วให้ไปที่ Wi-Fi นะครับผม ถ้า Wi-Fi ถ้าโทรศัพท์ของเรานะครับรองรับWi-Fi 5G นะครับผมไอ้ Wi-Fi ที่เราเนี่ยเห็นไหมเครือข่าย Wi-Fi นะครับผมมันจะเขียนคำว่า 5G อยู่ข้างหลังนะครับผม ถ้าโทรศัพท์ของใครนะครับไม่มีคือว่ารองรับไม่ได้นะครับใช้ได้แต่ 2.4G นะครับผมสาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่นะครับโทรศัพท์ของเราเนี่ยเพื่อนๆน่ะจะใช้ 2.4G กันนะครับผมไม่ใช้ 5G สังเกตได้จากที่ไหนของผมครับขนาดของผมมีรหัสผ่านของ 5G นะครับผมเดินเข้าบ้านมานะครับผมมันยังล็อกอินไป 2.4G นะครับเอาละ 2.4G มันก็ดีแต่ 5G มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมวิธีใช้งานนะครับเห็นไหมนะครับให้เพื่อนๆสังเกตนะครับผมว่าของผมเนี่ยจะมี Wi-Fi 5G อยู่ 2 ที่นะครับผมนี่ถ้าบ้านใครนะครับ ใช้ Wi-Fi มี Wi-Fi 5G นะครับผมให้เลือกชื่อ Wi-Fi ที่เป็นของเรานะครับผมอย่างเช่น ของผมใช้เนี่ยเห็นไหมวันเพนนะครับซึ่งเป็นบ้านของผมเนี่ยผมจะใช้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นบ้านเป็นข้างบ้านนะครับตัว EVE เนี่ยเห็นไหมโปโป้เนี่ย 5G นะครับผมจะไม่สามารถใช้ของเขาได้นะครับเพราะว่ามันเป็นคนละเราเตอร์มันเป็นคนละรหัสนะครับผมถ้าผมอยากจะใช้ 5G ก็แค่เข้ามาที่ Wi-Fi ที่มันเป็นชื่อเดียวกันนะครับผมชื่อเดียวกันกับ 2.4G นะครับเข้ามาปุ๊บแบบนี้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วรหัสผ่าน รหัสผ่านจะใช้ตัวเดียวกันนะครับผม 2.4G กับ 5G รหัสผ่านตัวเดียวกันนะครับวงเล็บแต่จะต้องเป็นชื่อเดียวกันเท่านั้นนะครับถ้าเป็นชื่ออื่นผมก็ไม่สามารถจะใส่ได้นะครับผมต้องเป็นชื่อเดียวกันนะครับถึงเราจะสามารถเปลี่ยนไปใช้ 5G ของ Wi-Fi ในเครือข่ายเราเตอร์นั้นๆได้นะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมสำหรับการเปลี่ยนไปใช้ Wi-Fi 5G นะครับซึ่งมีคนใช้น้อยด้วยแล้วก็แรงกว่าด้วยนะครับผม ก็ลองไปสังเกตดูนะครับว่าโทรศัพท์เพื่อนๆ สามารถใช้ สัญญาณ Wi-Fi 5G ได้หรือเปล่าถ้าใช้ได้ก็นำวิธีผมไปใช้ได้เลยนะครับผมรับรองเร็วแรงมากเลยครับอินเทอร์เน็ตแต่ต้องไปชื่อเดียวกันนะครับและรหัสผ่านเดียวกันครับผมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณระบบทิปคนที่ให้ทิปนะครับผมคนที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับผมเพื่อให้การสนับสนุนผมนะครับผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ